ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ วัตถุดิบด้านอาหารของหมูป่าของเรานะคะ ก็จะเป็นต้นกล้วยที่เราปลูกเอาไว้นะคะ เนื่องจากวันนี้ลำ ขาดตลาดนะคะ เรามีปัญหาเรื่องของอ่าลำในการนำมาเลี้ยงหมูป่าของเรานะคะ เพราะว่าลำเนี่ยเราจะนำมาผสม เข้ากับกากมันนะคะ แต่พอดีลำหมดนะคะ เราก็เลยต้องใช้ต้นกล้วยแทนนะคะ ลักษณะการให้อาหารหรือว่าให้ต้นกล้วยนะคะ เราจะตัดเป็นลำอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วน้องหมูก็จะฉีก นะคะ ฉีกกินเลยนะคะ แบบไม่ต้องสับให้นะคะ ถือว่าเป็น อาหารที่ช่วยในเรื่องของการคลายเครียดได้ดีนะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไปบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ อันนี้จะเป็นฟางอัดนะคะ ฟางอัด เดี๋ยวเราจะใช้ฟางอัดเนี่ย ให้หมูป่าเรากินนะคะ โดยส่วนผสมของฟางอัดเนี่ยก็จะมีเกลือนะคะ เกลือ เกลือนี้จะต้องมีการละลายน้ำนะคะ ละลายน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ราดบนฟางเพื่อช่วยในเรื่องของการกิน กระตุ้นการกินนะคะ ของหมูป่านะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นฟางอัดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำฟางอัดนะคะ ให้น้องหมูกินโดยมันจะมีน้ำเกลือที่ละลายน้ำอยู่แล้วนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็จะตัดก่อนนะคะ เพื่อให้น้องหมูง่ายต่อการ กินนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะราดนะคะ ราดลงไปนะคะ ราดลงไปที่ฟางนะคะ อันนี้เป็นการกระตุ้นให้เกิดการกินได้ดีนะคะสำหรับน้องหมูนะคะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเค